ราศีตุลการเงินพ้นเคราะห์โชคหล่นทับแบบไม่คาดฝัน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ดาวพระเกตุโคจรย้าย 13 กันยายนในรอบนี้ มีการไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู จะส่งผลแปลกใหม่อย่างไรกับดาว 90 ไปรับฟังกันได้นะคะ ท่านผู้ฟังคะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่โคจรแบบรายเดือน ในรอบที่แล้วก็เข้าไปกระตุ้นภพเรือนสุภะ รอบนี้ก็จะไปกระตุ้นดาวมฤตยู ซึ่งอยู่ในภพเรือนมรณะของชาวตุล ดังนั้นก็จะก่อเกิดคู่ 90 อยู่ในภพเรือนมรณะ สำหรับดาวพระเกตุนะคะ ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวการกระตุ้นเข้าสู่ภพเรือนใดทำให้ความหมายนั้นโดดเด่นขึ้นมา และในปีนี้ก็พิเศษ เพราะว่าจะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งถือเป็นดาวลึกลับ ดาวที่ก่อเกิดความผันผวน เปลี่ยนแปลงไม่ค่อยแน่นอนค่ะ สำหรับในข้อที่1นะคะ ดาวคู่ 90 เข้าสู่ภพเรือนมรณะ ซึ่งถือว่าจะอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนการเงิน ส่งผลให้ชาวตุลมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน แล้วก็เงินจากแหล่งที่ไม่เปิดเผยได้ เช่น เรื่องของความหมายมรณะ เป็นความเกี่ยวข้องกับโชคลาภลึกลับ หรือเรื่องมรดกสินทรัพย์ พินัยกรรม และการที่ดาวพระเกตุและดาวมฤตยูมาอยู่ร่วมกัน ก็อาจทำให้ชาวตุลได้รับเงิน หรือทรัพย์สินยังไม่คาดฝัน เช่นการได้รับมรดกเงินทางไกล เงินต่างชาติ ต่างภาษา หรือแม้แต่เรื่องต่างจังหวัดนะคะ การชนะ การเสี่ยงโชค หรือการได้ผลตอบแทนจากธุรกิจที่ซุ่มทำคนเดียว ไม่มีใครรู้ ซึ่งอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงินได้ เพราะว่าดาวคู่นี้อยู่ตรงข้ามกับภพเรือนกระดุมพระ ก็คือเรื่องเงินนะคะ เป็นความหมายเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง สำหรับภพเรือนมรณะ เมื่อดาวไปสัมพันธ์นะคะ จึงหมายความช่วงนี้ไปกระตุ้นเรื่องราวการจบลงวาระ บางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงครัวเรือน บางครั้งก็เป็นเรื่องบุตรหลานบริวาร การสิ้นสุดอะไรบางอย่าง หรือมันเป็นเรื่องของการสุดทางของบางสิ่งที่ทำให้ต้องหยุดลงและจบไปนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่หลังจากมีความเปลี่ยนแปลงได้ แม้ภพมรณะจะหมายถึงการสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลง แต่การที่ดาวคู่นี้มาสถิต ก็อาจจะเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เช่น เรื่องของการเริ่มต้นการงาน อะไรที่เป็นโปรเจกต์ที่ดีกว่าเดิม หลังจากที่พลาดหวังบางอย่างไป มีวาระการจบบางอย่างนะคะ แต่ก็ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้เช่นกัน สำหรับข้อที่2ค่ะ ดาวพระเกตุก็เป็นดาวเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญเก่า เรื่องของซิกเซนส์ ประสาทสัมผัส หรือจิตสัมผัสพิเศษต่างๆ นอกจากนี้เป็นเรื่องราวของสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวตุลนะคะ ก็อาจจะมีความสามารถบางอย่างพิเศษเพิ่มขึ้น เนื่องจากดาวคู่นี้ก็ไปกระตุ้นในภพเรือนของดาวศุกร์ และดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำตัวของชาวตุลนะคะ ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่จะมีรางสังหรณ์พิเศษ บางอย่างก็ฝันล่วงหน้า หรือมีโชคดีจากเรื่องไอเดีย ความคิดความฝันของชาวตุลนะคะ บางครั้งมีความโดดเด่นในการค้นหาความจริงที่ซ่อนเร้น เช่นเรื่องของการทำงาน เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวน คนที่ทำงานวิจัย หรืองานที่ต้องเจาะลึกข้อมูล หรือช่วงนี้มีความสนใจในเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ ซึ่งก็อาจทำให้ชาวตุลประสบความสำเร็จจากข้อมูลต่างๆที่ได้มาแบบไม่เหมือนใคร เป็นช่วงที่เราอาจจะใช้เงินจ่ายเงิน โดยเฉพาะเรื่องราวเพื่อสังคมได้ เช่น เป็นช่วงที่มีกิจกรรมเชิงสาธารณประโยชน์ เป็นเหตุให้ชาวตุลจับจ่ายใช้สอยกับเรื่องราวเพื่อคนอื่นได้ เนื่องจากดาวที่อยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ ก็สัมพันธ์กับเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งช่วงนี้ชาวตุลอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพระเกตุมาสัมพันธ์กับดาวศุกร์ ก็คือเรื่องราวความรัก ความสงสาร ความหวังดี เวลาใครมาเล่าอะไรลำบากให้เราฟัง เราก็อาจจะมีอารมณ์ร่วมที่มากเป็นพิเศษ อย่างไรก็ดีค่ะ ก็ระมัดระวังเรื่องความเยอะเกินไป เชิงอารมณ์ บางครั้งก็ทำให้เราเสียเงิน หรือว่าถูกหลอกลวง หรือรู้ไม่เท่าทันนะคะ กับเล่ห์เหลี่ยมบางอย่าง เนื่องจากช่วงนี้เราจะมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย เชื่อคนง่าย และมีอารมณ์ร่วมกับหลายสิ่งที่ผ่านเข้ามาค่ะ กระตุ้นเรื่องราวการเดินทาง เมื่อคำว่ามรณะมันหมายถึงทางไกล เราติดต่อทางไกล หรือว่าได้เงินทางไกลได้ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีจังหวะการเดินทางต่างชาติ ต่างแดนนะคะ หรือแม้แต่การเดินทางไกลต่างจังหวัด ในช่วงวันที่ 13 กันยายน ถึง 8 พฤศจิกายนได้ เนื่องจากดาวคู่นี้กระตุ้นให้อยู่ดีๆก็มีธุระด่วน หรือมีเหตุต้องมีธุระป่าปัง เกี่ยวข้องกับงานบุญงานทางศาสนา หรือเป็นเรื่องราวครัวเรือน เพื่อนฝูงต่างๆที่เราปฏิเสธยาก ทำให้ชาวตุลจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ค่ะ เป็นความหมายเชิงสุขภาพ เนื่องจากเป็นความหมายของคำว่ามรณะ ส่วนหนึ่งด้วยชาวตุลที่อยู่ในวัดวงนะคะ ประเภทการงานเชิงสุขภาพ ยุยา การรักษาโรค การพลัดพราก งานในวัดวงนี้อาจจะมีมากมีเยอะนะคะ มีความสนใจในข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพ หรือช่วงนี้ก็มีการไปพบหมอ เนื่องจากถึงจังหวะหมอนัดพอดี เป็นช่วงจังหวะตรวจร่างกาย เอาใจใส่ต่างๆ เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ตัวตน รวมทั้งช่วงนี้ชาวตุลนะคะ อาจจะสามารถดูแลควบคุมโรคภัยต่างๆได้ดีขึ้น อันเนื่องมาจากความรู้ การไฮเทค เทคโนโลยี หรือการได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ก็ได้ เนื่องจากมีดาวแปลกๆ ทำให้บางครั้งก็เกิดโชคดี เรื่องข่าวสารข้อมูลที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ใครอาจจะสนใจเรื่องราวการดูแลสุขภาพ ในเชิงทางเลือกต่างๆ หรือไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์สมัยใหม่ในเชิงออกกำลัง ดูแลร่างกาย เรียกว่าเป็นช่วงที่เรื่องราวไฮเทคเทคโนโลยี นวัตกรรมมาสัมพันธ์กับเรื่องเชิงสุขภาพของชาวตุลได้ สำหรับในภพเรือนมรณะนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นภพที่มีทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังด้วย และโดยเฉพาะดาวพระเกตุจะเป็นดาวที่กระตุ้น หากเนื้อหาเรื่องราวในชีวิต มันเป็นไปในทางบวก ก็จะเพิ่มให้บวกยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน หากเรื่องราวแวดล้อมมันกลายเป็นเรื่องปัญหา มันก็จะช่วยซ้ำด้วย เรียกว่ามันเป็นดาวที่กระตุ้นในภาพรวมนะคะภพเรือนมรณะมีความหมายที่ต้องระวังด้วย ก็คือเรื่องของรายจ่าย ช่วงนี้อาจจะเยอะจากเรื่องของการต่อสัญญาณ เรื่องของรายจ่ายรั่วไหล โดยเฉพาะบุตรหลานบริวารการส่งเสียเลี้ยงดู ได้เป็นจังหวะที่การใช้จ่ายเงินเกิดขึ้น จากเรื่องการจบวาระ เช่นบุตรหลานกำลังจะเรียนต่อ เปิดกิจการ หรือเอาเงินไปชำระต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะเรื่องการลงทุนระยะสั้น เนื่องจากดาวคู่นี้ก็เป็นความผันผวน เรียกว่าผันผวนคูณ2นะคะ ดาวพระเกตุกระตุ้น เวลาดีก็จะช่วยให้เราได้กำไรได้โชค ในขณะเดียวกัน จังหวะไม่ดีก็ทำให้เราเสียแบบสองต่อได้ ถือว่าเป็นช่วงที่เรื่องการเงินการลงทุน วิจารณญาณในการใช้เงินต่างๆ ต้องระวังรอบคอบ เป็นจังหวะการเสียเงินนะคะ เพื่อซ่อมแซมข้าวของต่างๆได้ เพราะว่าภพมรณะบางทีก็คือ อยู่ๆเสียหายไม่มีปรีมีขุยนะคะ เป็นช่วงที่บางอย่างใช้ใช้อยู่ก็หมดอายุหรือพัง ทำให้ช่วงนี้ชาวตุลอาจจะมีข้าวของเสียหายหลายอย่าง ช่วงเวลาดังกล่าวได้สำหรับดาวพระเกตุนะคะ เป็นดาวเรื่องบุญเก่าวาสนาเดิม ดังนั้นแต่ละท่านแต่ละคนก็อาจจะมีเหตุการณ์ หรือบริบทในชีวิตที่แตกต่างกันไป ซึ่งอาจจะทำให้จังหวะการถูกกระตุ้นของดาวพระเกตุและดาวมฤตยู ส่งผลดีมากดีน้อย หรืออุปสรรคมันมามาก หรือน้อยกว่าลาภผล อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่านด้วยนะคะ ขออวยพรให้ชาวตุลมีโชคดีด้วยอิทธิพลของดาวผันผวน บางครั้งโชคดีไม่มีที่มาที่ไป ก็ขอให้เกิดขึ้นกับชาวตุลทุกท่านนะคะ เรื่องใดที่เป็นอุปสรรคก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ โดยไม่มีสาเหตุเช่นเดียวกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าค่ะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ